เรือพร้อมแล้วครับ เตรียมตัวออกเดินทางครับ จุดหมายมื้อนี้คือ ห้วยทานะ ห้วยทาใกล้ๆบ้านน้ำเกลี้ยงนี่ล่ะ เรือพร้อมเครื่องพร้อม กับทีมงานกินข้าวป่าครับ ฮอดหมายแล้วครับ เดี๋ยวสิต้องเอาลงเรือลงนี่นะฮะ
โอ้นี่ลงนี่ง่ายกว่า
สะพานห้วยทา
เนาะ ย้อนลงเลยนี่น้ำตื้นๆนึงนี่
มีช่องนี้ บ่ เรือสิได้ตีเขา
อู้เบรกออกไอ้เหี้ยโอ้
อย่าเขาต่อได้
นี่ คลิปแรกมา
อ่าเดี๋ยวคลิปเลยตัวนี้
เฮ้ย โอ้
ลองเดี๋ยวไปหามันเลย
ต้องมีโอ้โห โอ้เบรกออกครับเบรกออก ดูหน้าดิสองโลต้องมี โอ้ โอ้โอ้
ต้องดูแผลก่อนนะว่าเข้าตรงไหน
โอ้โอ้โอ้ แจ๋วครับ
มาครับมาแล้ว
โอ้โอ้ เดี๋ยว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 
บ่ทะลุ
เอ้ย แท็กแท็ก แท็กนะ ตัวตึงจากพระนครครับ
อย่าให้คุยครับอย่าให้คุย
ของจริงไม่ขิงนะครับนี่รุ่นนี้น่าจะสาม
โอ้ทะลุทะลุตา
นี่ตัวที่สี่นะครับแต้มที่สี่ของเราวันนี้นะครับ
เอาเหยื่อผมหายไปเลย
ว้า อะไรครับคุ้มอยู่ครับ
อือ
ได้เหยื่อหนึ่งตัว
โอ้
gripper อยู่ไหม gripper มีปะ อืมตายทั้งคู่แบบนี้เออรู้เลยเห็นไหมล่ะถ้าตัวลินนะบ่ นี่
ถ้าถ้าหย่อนสาย เอาถ่ายวิดีโอนะ
อือหือ
นี
นี่นะฮะ
่
ตัวนี้น่าจะ
สองหน่อยหน่อย
ไซส์สองครับสองกว่า
ภาพนิ่งครับ
ตัว ตัวตึงจากพระนคร
ตัวนี้ก็ไซส์
อ่ะ
น่าจะสองครับตัวนี้ สองแต้มใหญ่ฮะจังหวะนี้
เย็ดเย่
หมาย
จ้า
สุดยอดครับ
มันไงไปเรื่อยมันไงไปเรื่อย อืมมีอยู่ อืม เรื่องเงาใหม่ๆวะ เดี๋ยวได้แป๊บนึง
เชื่อว่าน่าจะออก ผมเชื่อเลย
อืมโดนครับ ว่าแล้วมันต้องมีมันต้องมี
อืมเห็นไหม ลุกขึ้นหลังหลัง
ร้อนสาย
คือให้
โอ้
ยกเลยก็ได้จ้ะ
yes โด อ่า
คือสว่างเลย เป็นหลัง เอา
ก็หลุดหลุดพอดีนะครับมันติดมุมปากนิดเดียว
เกือบ มีเพื่อนแล้วแต่ว่าไม่ได้คลิปอีกแล้วได้ป่ะ
ได้นะครับให้ดูดิ
อ่า
นี่
เจ๋วเจ๋ว
อ่าเดี๋ยวให้ดูให้ดูคนดูดูปลา ดูเลย สองสองส่วนแล้วครับ
ของไทยหมด
เป็นถ้าออกมาจากหมองห่มๆนะข้างในลืบนะ เพิงข้างในนะ นวดนวดอ้ายนวด นั่น บอกแล้วอ้ายเห็นบ่ บอกแล้วอ้าย ผมบอกอ้ายแล้วเห็นบ่อ้ายเชื่อผมยัง <laughs> เออไอ้ปุ๋ม อี
แก้ว
เอ
ยกเลยครับยกโชว์เลยครับยกโชว์เลย
อ แจ๋ว เอ้ยเอาจนได้
จอดพักกินข้าวกันครับ
นี่เมนูของเราย่างปลาชะโด เดี๋ยวโชว์ผลงานโชว์ผลงานมีแต่ได้จากตัวผลงาน
ผลงานวันนี้ สามตัว
เที่ยง
เดี๋ยวนี้เวลาบ่ายสองโมงครึ่ง
นี่ครับกับข้าวเที่ยง ชะโดย่างเกลือ
พอแล้วเนาะ
บรรยากาศ
อือฮึ
นี่น้ำอยู่นี่
โอ้ไอ้
จุกนะใส่ระวัง ดูกัน อืมโอ้หา นี่อยู่ดิตัวไง
มีมีออกมาจากกอไผ่ตรงหนึ่ง
น้ำที่คือมันกระติบ โอ้ นี่ให้ ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายไว้อยู่
โอ้โหเรียบร้อยกู
ลินกับลินก่อน
ไม่มี
บ่ค่อยศรัทธาปานใด
บ้าคือกาวะ บ่น่าพลาด
ป้า
นั่น
ป้า
นั่น
โคตรแม่มึงเลย
คุณไม่ศรัทธาก็เรื่องของคุณมันสอบ มาหอดเรือ
ศรัทธาศรัทธาครับคุณนะ ผมยอมแล้ว ขึ้นมาเห็นหน้าได้ โอ้
เออเอาอีก
ไอ้พอพอพอแกมือก่อนแกมือก่อน
ขอขอแก้มือ
เออ โอ้ ดีละดีละดีละอึ๊บเอาอีกแล้ว บ่มาบ่มาบ่ออกบ่ออก ดอกที่สามอือหือ ดอกที่สามไม่เข้าฮะ เอาเขาที่ล่ะ พอพอพอปิดเออเอาจิบไปไกล ดอกที่สี่ฮะ ตามไหมไม่ตาม
จะว่าข่อยสิได้บ่เอา
บ่ได้
มาถ่ายกันเล่นดูเอา
ไม่ได้ดอก
ถ่ายเป็นคอนเทนต์ดิ
มันอันนี้แล้ว
ฮะ
อืมมันหัวเรา นั่นว้าเกือบไม้แตกไป
แต่ก็ยอมไป
ไม่ตามฮะไม่ตามโอ้น้ำตื่นตื่นนี่ด้วย ฮึบ อืม อืม อืม
โอ้
เอาเอาเวทเดี๋ยว
ยจะแม่นน่ะ
เอาเวทเดี๋ยว ไอ้บอกแล้วโต
ไปแกตัวแกตัว
มึงขี่เองเนาะ คัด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 โอ้ ตาย มีอีกบ่นี่มีอีกบ่
ว่าจะดุดจากปากเว้ย
เอาเอาเอาบอกเป็นเออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มันมีหลายตัวเอง
ลายลายเออน้ำอยู่ หางหางไปเหรอ เจอเจอ เจอไม่ตามอะ เจอฮะเจอกันวันนี้ อืม
โอ้
ทายนาทายนาไว้นะ
ย
นี่นะฮะนี่มือดีพระนครเนี่ย
นครไหนวะเนี่ย
เออ
จังหวัดทม โอ้
ตัดตัดอีกเอาให้อีกถ้าอีกตัวนึงว่าได้นี่แบตไอ้เบิร์ดอะไรได้ดิ
โอ้ได้คอนเทนต์ดีๆวะ
เออสุดยอดเลยวะ คือจะเอาจังใดอีกนะ ยังฮะยังไม่ยังไม่ยอมแพ้ มีบ่
โอ้เป็นไงเป็นไงเอ้ย ข่อยคือตรงมาถูกมาอยากเลยเนาะ
ยังไม่ยอมแพ้ยังไม่ยอมแพ้ พี่ปุ่มต้องช่วยน้องฮะ ไอ้ปุ่มปั๊บทีเดียวติดปุ๊บ บอกกัดเว้ยมันบอกกัดไอ้ปุ่มเว้ย
เอาเลย
มันใหญ่ปานไหน
โอ้ยสิหูจักไงใส่นะไอ้ปุ่มก่อน <laughs> ก็ไอ้ปุ่มมาเอ้ารุด กัดไต่น้ำซะเนาะ โอ้โหคลิปนี้ยาวเลยฮะ ยาวๆ อึ๊บ อึ๊บ
หกโต
อึ๊บอืมเหมือนตามอยู่ดิ
โอ้หมดแล้ว
เหยียบรอ เบิดหมาได้
ตีกับตีก่อนหมู่
อืม
ตัดเสือกบ่ได้อีก
อืมให้ให้ตีผู้เดียวเลยนะ ให้แก้แค้นคักๆเออดอกนี้วะ ต้องได้แล้วละอึ๊บ โอ้ยไปแล้วไปแล้ว เอายังไม่ยอมฮะ ยังไม่ยอมว่าไง เรียบร้อยเงียบไปเลย
มันก็สิจื้อเบ็ดแล้วเนาะ
อืม
ไปสั่ง
อุ๊ยอุ๊ย ว้ายเอาอีกแล้วถ้าสิมากัดจังสีนี่ บ่มาแล้วนี่ลบไปแล้ว เรียกผัดเขาหาบาน เจพนัก เฮ้ยเฮ้ย
เอา เดี๋ยว
ถ่ายพอดีเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งานหัวมันขึ้น
เอาผมมาได้ถ่ายบ่ดิ
งานหัวมันขึ้น
เอ้ย ไม่ได้กดถ่ายวิดีโอไว้นะครับ
ถ่ายถ่ายอยู่
บอก เออ
ถ่ายพอดีกันยังวะ ไม่เหี่ยวฮะโอ้โห ห้าโมงตัวแรก ไซส์เล็กอ๋อบสอด
โอ้ย โอ้ย
มันจะขาดอยู่แล้วไง
ยังไว้มันมันจะขาดอยู่แล้วนะมันจับยินเนื้อมันก็
แมนแมน อืม เกาะตาผมมา
จับยินหนึ่งพูดเลย
ถ่ายจะบ่สูบ
กินเข้าไป เครื่อง
นี่ฮะไซส์ ไซส์โล ตัวแรก